เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา บริษัทอภิโก้โคราชจำกัด ร่วมกับจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดทำโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา โดยมีนายสิริรัตน์ชุมอุปการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีครั้งนี้และนายเดอะไวท์เครกจอห์นสัน กรรมการผู้จัดการบริษัทอภิโก้โคราชจำกัด ได้กล่าวรายงานกิจกรรมครั้งนี้ว่า โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษาครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอท่าคันโท เทศบาลตำบลกรุงเก่า เทศบาลตำบลนาตาล อำเภอหนองกรุงศรี เทศบาลตำบลหนองใหญ่ กรมป่าไม้ โดยสำนักงานป่าสงวนแห่งชาติป่าดงมูล หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กสสี่ ภูพระ และหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กสหก นาคำน้อย สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในด้านการปลูกป่า ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ และเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนการปลูกป่าคืนความสมบูรณ์ให้แก่ชุมชน ตลอดจนลดภาวะวิกฤตด้านทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรน้ำ ภาวะโลกร้อน และภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยโครงการนี้ดำเนินการในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงมูลซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ ในพื้นที่ หกสิบห้า ไร่สีแปลง ครอบคลุมพื้นที่อำเภอท่าคันโทและอำเภอหนองกรุงศรีได้แก่ หนึ่ง บริเวณวัดป่าเขาน้อยตำบลกรุงเก่า มีพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ สอง บริเวณพื้นที่สาธารณะ โคกหัวช้าง ตำบลกรุงเก่า พื้นที่ ห้า ไร่ สาม บริเวณพื้นที่ป่าชุมชนโนนอำนวย ตำบลนาตาล พื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ สี่ พื้นที่บริเวณถ้ำหินบัง ตำบลหนองใหญ่ พื้นที่ สิบห้า ไร่ บริษัทอภิโก้โคราชจำกัด สนับสนุนงบประมาณในการจัดงาน และการปลูกป่าเป็นเงิน สี่แสนแปดหมื่น บาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และงบประมาณการบำรุงรักษาป่าต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท นอกจากนี้บริษัทอภิโก้โคราชจำกัด ยังได้มอบทุนการศึกษาอภิโก้เพื่อเด็กดี ให้แก่เด็กนักเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก โรงเรียนละหกทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาทต่อปีการศึกษา โดยไม่เป็นทุนต่อเนื่องและไม่มีเงื่อนไขข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น คุณสมบัติของเด็กนักเรียนที่จะได้รับทุน จะต้องมีความประพฤติดี นิสัยงาม ขยัน ซื่อสัตย์ กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ ครู อาจารย์ มีผลการเรียนอยู่ในระดับค่อนข้างดีสม่ำเสมอ ฐานะยากจน และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น และสังคมส่วนรวมอย่างต่อเนื่องเสมอมา โครงการทุนการศึกษา อภิโก้เพื่อเด็กดีนี้ ดำเนินการมาใน สอง จังหวัด สี่ อำเภอ เก้า ตำบล สามสิบสอง โรงเรียน นักเรียนได้รับทุนการศึกษา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน จำนวนทุนการศึกษา หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท สำหรับพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ มีโรงเรียนรับทุนการศึกษารวม สาม อำเภอ เจ็ด ตำบล ยี่สิบสี่ โรงเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทุน เป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ได้แก่ อำเภอท่าคันโท ตำบลกรุงเก่า สี่ โรงเรียน ตำบลนาตาล สอง โรงเรียน อำเภอหนองกรุงศรี ตำบลหนองใหญ่ สี่ โรงเรียน ตำบลโคกเครือ หก โรงเรียน ตำบลดงมูล ห้า โรงเรียน ตำบลหนองหิน หนึ่ง โรงเรียน และอำเภอห้วยเม็ก ตำบลทรายทอง สอง โรงเรียน นอกจากนี้ บริษัทยังมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนในพื้นที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น สอง ตำบล แปด โรงเรียน สี่สิบแปด ทุน เป็นเงิน สี่หมื่นแปดพัน บาท ได้แก่ ตำบลดูนศาสตร์ สอง โรงเรียน ตำบลหนองโก หก โรงเรียน โดยได้มอบทุนการศึกษาในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลดูนศาสตร์ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น โดยมีนางนิพาสุวรรณสุจริต นายอำเภอกระนวนเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาครั้งนี้ และบริษัทยังได้สนับสนุนกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา ในพื้นที่ตำบลดูนศาสตร์อีกด้วย บริษัทอภิโก้โคราชจำกัด เป็นบริษัทที่ได้รับสัมปทานอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากรัฐบาลไทย โดยกระทรวงพลังงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อสำรวจ ผลิต และพัฒนาก๊าซธรรมชาติ นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาประเทศไทย สร้างความเจริญแก่ชุมชนและสังคมเศรษฐกิจในท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน ตลอดจนเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้แก่ประเทศไทย